โรคยอดฮิตหน้าฝนนี้มีอะไรบ้างครับพี่นุ
ครับก็จะเป็นดอกลายพี่อันดับหนึ่งเลย
เจอแน่นอนหน้าฝน
อ่า ครับเจอแน่นอนครับแล้วก็ใบจุดครับ
<laughs> ดอกลายใบจุดนี้น่าจะเป็นเชื้อตัวเดียวกันนะ
ครับผม
พี่นุใช้ยาอะไรครับ
ก็ผมใช้เป็นตัวสกอร์ครับ
สกอร์ละ
ครับแล้วก็สับเปลี่ยนไปเป็นรีโนเวท
อ๋อมีรีโนเวทด้วยสลับกัน
ครับผมครับผม
นี่ทุกคนตัดมีดที่ห้าพวกนี้ ใบสะอาดสะอ้านยังไม่มีใบ ยังไม่มีจุดไม่มีลายเลย
ครับ
แสดงว่าฉีดยาประจำเลย
ครับพอตัด
ฉีดทุกกี่วัน
ตัดปุ๊บผมฉีดเลยครับ
อ๋อ
คือตัดเช้าถึงบ่ายเสร็จแล้วก็เย็นมาฉีดเลยครับ
โอ้แต่คุมยาดีตลอดเลย
ครับ
ปกติตัดไปห้ามีดนี่ต้องเจอบ้างแล้วนะ
ครับ
อันนี้ก็เจอแบบแต่แต่ไม่เยอะเนาะ
ไม่เจอเลย ครับแทบไม่มีครับ
<laughs> ไม่มีแล้วครับทุกคน
<laughs> น้อยมาก
โรคที่สอง
ก็คือต้นพับครับ
เจอแน่นอน
ครับผม
แต่ต้นต้นพับนี่ผมว่าเจอทุกฤดูนะ
ใช่ครับ
<laughs> พี่นุจัดการยังไงครับสำหรับโรคต้นพับ
<laughs> ก็ ผมจะเล่นตั้งแต่เริ่มเริ่ม ขุดหลุมเลยครับ
โอ้โหรองพื้นเลยเหรอ
ขุดหลุม ใช้รองพื้นนี่ฉีดเออเป็น เทอราคอเลยครับผสม
เธอละคอฉีดก่อนปลูกเลยเหรอ
ครับฉีดก้นหลุมก่อนเลยครับ
อ๋อ นี่ครับทุกคน
พอได้
ดู ดูหลุมพี่นุข้างล่างเลยครับนี่
อืม
นี่แกฉีดก่อนปลูกงี้เลยนะแล้วก็หลังจากนั้นกี่วันฉีดอีกครั้งครับ
เอ่อประมาณยี่สิบวันครับ
ยี่สิบวันเริ่มแตกพุ่ม
ครับ ครับก็ฉีด
ฉีดอีก
ครับฉีดเข้าโคน
เทอราคอซูเปอร์เอ็กเนี่ยคือฉีดเข้าโคนอย่างเดียวนะ
ครับผม
ไม่ได้ฉีดใบนะ
ฉีดไปไม่ได้ครับ
อ่า
มันมีโอกาสไหม้ครับ
และแปลงนี้แทบจะนับต้นได้ด้วย
ครับผม
ต้นพับนี่น้อยมากนะครับ
ครับ
เทคนิคของพี่นุ เราสรุปได้ว่าน่าจะเป็นวิธีป้องกัน
ครับผม
ดีกว่ารักษา
ครับ
นะครับ
ป้องกันก่อนเป็นนะครับ
โอเคใครอยาก
<laughs>
ใช้เทคนิคนี้ก็ พี่นุบอกไม่ไม่ห่วงนะครับลองไปใช้ที่สวนดูนะ
ครับผม